เมื่อหมาตัวหนึ่งได้ออกค้นหาเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต มันกลับชาติมาเกิดอยู่หลายครั้ง และยังจำอดีตได้ไม่ลืม แล้วโชคชะตาก็นำพาให้มันได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่กับคนในอดีต ที่มันรักมากอีกครั้ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง A Dog's Purpose หมาเป้าหมายและเด็กชายของผม ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาในปี 1950 ชีวิตหมาจรจัดตัวหนึ่ง ได้เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับความสงสัยในตัวของมันเอง ว่ามันเกิดมาเพื่ออะไร และอะไรคือเป้าหมายของชีวิต แต่ทว่าในเวลาต่อมา มันก็ถูกเจ้าหน้าที่จับตัวไป และถูกการุณยฆาตโดยที่มันไม่เข้าใจเลย มันได้แต่คิดว่าทำไมชีวิตถึงได้สั้นนัก ในเวลาต่อมา มันก็กลับชาติมาเกิดอีกครั้ง เป็น Golden Retriever สีแดง ในฟาร์มหมาแห่งหนึ่ง และบังเอิญหลุดออกมาจากกรง และถูกคนเก็บขยะจับเพื่อจะเอาไปขาย แต่แล้วก็มีเด็กชายอายุ 8 ขวบ ที่ชื่ออีธาน กับอลิซาเบธผู้เป็นแม่ มาช่วยมันขณะที่ถูกขังอยู่ในรถปิกอัพ จากนั้นทั้งสองก็พามันกลับมาที่บ้านด้วย เมื่อจิมผู้เป็นพ่ออนุญาตให้เลี้ยงมันได้ อีธานก็ดีใจสุดๆ พวกเขาตั้งชื่อให้มันว่าเบลลี่ และทำป้ายชื่อติดกับปลอกคอให้ หลังจากนั้นอีธานก็เริ่มสอนให้ทำตามคำสั่ง ซึ่งมันก็ไม่ค่อยจะเข้าใจในคำสั่งที่พูดยาวๆเท่าไหร่นัก มันจดจำแค่ว่ามันชื่อเบลลี่ และเจ้านายมันชื่ออีธาน การหมุนตัวกัดหางตัวเองก็เป็นท่าประจำตัวที่มันชอบทำให้อีธานดู เบลลี่เรียนรู้การวางตัวในบ้านอยู่ร่วมกับทุกคนได้เป็นอย่างดี เวลาผ่านไปมันก็โตขึ้น เมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ ครอบครัวของอีธานก็ไปเที่ยวพักผ่อนที่ฟาร์มของตายาย ที่นั่นมีฝูงไก่ให้เบลลี่ได้วิ่งไล่ แถมอีธานยังโยนลูกบอลให้มันไปคาบมาเล่นกันอย่างสนุกสนานอีกด้วย มันจึงได้โยนลูกบอลกับอีธานอยู่บ่อยๆ และอีธานก็สอนให้มันกระโดด take ตัวจากหลังเขาไปคาบลูกบอลได้อย่างสุดเจ๋งพอหมดช่วงซัมเมอร์ทุกคนก็กลับบ้าน หลังจากนั้นทุกเช้า อีธานก็ต้องไปโรงเรียน ซึ่งเบลลี่นั้นไม่ชอบใจเลย ที่มีตู้เหลืองติดล้อมารับอีธานจากมันไปทุกเช้าแบบนี้ ซึ่งก็คือรถโรงเรียนนั่นเอง มีอยู่วันหนึ่ง เบลลี่เล่นซนจนห้องทำงานของจิมเละเทะ จิมจึงสั่งให้อีธานเก็บของทุกอย่างให้เข้าที่ เพราะเจ้านายของเขาจะมากินมื้อเย็นที่บ้านด้วย อีธานจึงรีบทำตามที่พ่อสั่ง และหยอกเบลลี่ว่าหมานายท่าน เบลลี่ก็เห่าตอบ มันจะเห่าตอบทุกครั้งที่อีธานพูดแบบนี้ เมื่อเคลียร์ห้องเสร็จ อีธานก็หยิบเอาเหรียญสะสมของจิมออกมาดู แต่ดันทำหล่นจากโต๊ะ และเบลลี่ก็งับกินเข้าไปทันที เพราะมันคิดว่าอีธานแบ่งของกินให้ อีธานตกใจมาก พยายามบอกให้มันคายออกมา เบลลี่ที่กินเข้าไปแล้วได้แต่สงสัยว่าทำไมอีธานถึงอยากจะได้มันคืนอีกทั้งที่รสชาติก็งั้นๆเมื่อเจ้านายของจิมมาถึงทุกคนก็กินมื้อเย็นกันจิมถือโอกาสนี้ขอย้ายเข้าทำงานในออฟฟิศแทนการออกไปตะลอนเสนอขายสินค้าข้างนอกแต่เจ้านายกลับอยากให้เขาออกขายสินค้าเพราะเขามีฝีมือในการขายอย่างดีการสร้างยอดขายคือหัวใจหลักของกิจการบริษัทจึงจะไม่ยอมให้จิมมาอยู่ในออฟฟิศเด็ดขาดทำให้จิมรู้สึกผิดหวังมากเจ้านายจึงเปลี่ยนเรื่องคุยขอดูเหรียญสะสมของจิมที่เด็ดที่สุดแทนซึ่งดันเป็นเหรียญที่เบลลี่กินเข้าไปซะงั้นและจิมจะเอามาให้ดูหลังกินข้าวเสร็จอีธานจึงรีบขอตัวออกไปด้านนอกและพยายามบอกให้เบลลี่อึออกมาแต่เบลลี่ไม่เข้าใจในสิ่งที่อีธานบอกทำให้อีธานเกิดหงุดหงิดอารมณ์เสียเมื่อมันเห็นอีธานหงุดหงิดท้องไส้มันก็ปั่นป่วนมันจึงอึออกมาทันทีและนั่นก็ทำให้อีธานดีใจเป็นอย่างมากรีบเก็บเอาเหรียญมาแล้วหาจังหวะจะเอาไปใส่คืนในกล่องที่จิมกำลังหยิบมาที่โต๊ะกินข้าวจึงต้องโกหกเรื่องหนูขึ้นมาให้เกิดความโกลาหลและรีบเอาเหรียญยัดใส่กล่องจนสำเร็จแต่ความโกลาหลและความซนของเบลลี่ก็ทำให้ทุกอย่างบนโต๊ะอาหารพังไม่เป็นท่าจิมนั้นโกรธมากจับเบลลี่ไปขังไว้ในห้องเก็บของห้ามไม่ให้เข้ามานอนในบ้านเบลลี่รับรู้ถึงความเศร้าของอีธานที่มีไม่แพ้กันมันจึงหนีออกมาจากห้องเก็บของแล้วแอบเข้าไปนอนกับอีธานจนได้เบลลี่รู้เพียงแค่ว่าอีธานต้องมีมันและมันก็ต้องมีอีธานเวลาล่วงเลยไปจนอีธานเริ่มโตเป็นหนุ่มกำลังจะเข้ามหาลัยเขากลายเป็นนักกีฬาฟุตบอลตัวยงที่เพื่อนๆในทีมต่างชื่นชมยกเว้นทอดเพื่อนคนหนึ่งที่จ้องอิจฉาเขาตลอดในขณะที่จิมก็เอาแต่ดื่มเหล้าหนักขึ้นเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์พวกเขาก็ไปที่ฟาร์มตายายเหมือนเคยและในงานประจำปีที่นั่นอีธานก็ได้เจอกับฮันน่าสาวสวยรุ่นเดียวกันและตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นซึ่งเบลลี่นั้นได้กลิ่นเหงื่อความรู้สึกนี้จากอีธานมันจึงเข้าไปจุ้นฮันน่าจนทำให้ทั้งสองได้คุยกันนับตั้งแต่นั้นพวกเขาก็สานสัมพันธ์กันเรื่อยมาซึ่งเบลลี่คิดว่าฮันน่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของฝูงมันแล้วแล้วมันก็ชอบฮันน่ามากๆด้วยอีธานกับฮันน่าวางแผนชีวิตร่วมกันว่าจะเข้าเรียนมหาลัยเดียวกันโดยอีธานจะขอทุนนักฟุตบอลส่วนฮันน่าจะขอทุนวิชาการจากมหาลัยจะได้เรียนอยู่ด้วยกันไม่ต้องแยกย้ายกันไปไหนดูท่าความรักของทั้งสองกำลังจะไปได้สวยมีอยู่วันหนึ่งเมื่ออีธานกลับมาถึงบ้านก็พบว่าพ่อกับแม่ทะเลาะกันและพ่อจะเข้าทำร้ายแม่อีธานจึงเข้าปกป้องแม่ทันทีและบอกให้พ่อออกไปจากชีวิตแม่เมื่อกลับจากบ้านตายายก็เหลือเพียงอีธานกับแม่เท่านั้นเบลลี่ไม่เคยเห็นจิมที่บ้านอีกเลยต่อมาในเกมแข่งขันฟุตบอลที่มีเหล่าแมวมองมาดูอีธานก็ได้รับทุนการศึกษามหาลัยมิชิแกนสเตทตามที่คิดเอาไว้พวกเขารู้สึกดีใจกันเป็นอย่างมากขณะที่จิมก็ดื่มจนเมาและมาแสดงความยินดีกับอีธานทำให้ท็อดที่อิจฉาเอาเรื่องขี้เมาของจิมมาล้อเลียนจนอีธานโมโหฟิลขาดชกท็อดจนหน้าคว่ำทำให้ท็อดโกรธแค้นอีธานมากคืนนั้นท็อดจึงตามไปเอาคืนจุดพลุโยนเข้าไปในบ้านอีธานจนเกิดไฟลุกไหม้เบลลี่เห็นสิ่งที่ท็อดทำก็วิ่งไปปลุกอีธา จากนั้นอีธานก็ปลุกแม่ แล้วใช้ผ้าผูกติดกันหย่อนแม่กับเบลลี่ลงจากหน้าต่างลงมาได้อย่างปลอดภัย แต่เขาทำผ้าหลุดมือตัวเอง จึงต้องกระโดดลงมาด้านล่างจนขาหัก เบลลี่มองเห็นท็อดตัวต้นเหตุ จึงกระโจนเข้าเล่นงานจนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต้องเข้ามาห้ามและเห็นพิรุธของท็อดซึ่งท็อดก็ยอมรับว่าเป็นคนจุดพลุ จึงถูกจับกุมทันทีจากเหตุการณ์นี้ อีธานกับแม่จึงต้องย้ายมาอยู่กับตายายอย่างถาวร และอีธานก็หมดหวังที่จะเข้ามหาลัยเดียวกับฮันน่าตามที่ตั้งใจไว้ เขาจึงเอาแต่เศร้าและเก็บตัว และไม่พร้อมที่จะมาเล่นกับเบลลี่เหมือนก่อน แล้ววันหนึ่งฮันน่าก็มาหาอีธาน แต่อีธานกลับใช้โอกาสนี้บอกเลิกเธอ เพราะคิดว่าระหว่างเขากับเธอคงเป็นไปไม่ได้แล้ว จึงไม่ควรผูกมัดกันอีก ยังไงก็คงไปกันไม่รอด ทั้งที่ฮันน่าไม่อยากเลิกกับเขาเลยสักนิด แต่ก็จำใจต้องเดินออกจากชีวิตอีธานตามที่เขาต้องการด้วยความเสียใจเป็นอย่างมาก ต่อมาอีธานก็เข้าเรียนที่มหาลัยเกษตร ซึ่งตาบอกว่าหากเรียนจบก็มารับช่วงฟาร์มนี้ต่อได้เลย เมื่ออีธานไปเรียนที่มหาลัยทำให้เบลลี่ต้องห่างจากเขาโดยปริยาย และเบลลี่ก็รู้สึกคิดถึงอีธานเป็นอย่างมาก เบลลี่มองว่าความคิดของมนุษย์นั้นซับซ้อน ชอบทำในสิ่งที่หมาไม่เข้าใจ เช่นการทิ้งกัน ซึ่งอีธานควรอยู่กับมันที่นี่ หากไม่มีอีธาน มันก็ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไร วันเวลาผ่านไป เบลลี่เริ่มรู้สึกเหนื่อย และไม่อยากเล่นอะไร ไม่อยากกินอาหาร พวกเขาจึงพามันไปหาหมอ ซึ่งหมอก็บอกว่าไตของมันไม่ทำงานแล้ว ตาจึงโทรตามอีธานมาทันทีในที่สุดเบลลี่ก็ได้เจอกับอีธานอีกครั้ง อีธานร้องไห้เสียใจ และบอกลาเบลลี่ ในขณะที่เบลลี่ก็ไม่อยากทิ้งอีธานไว้แบบนี้ แล้วมันก็จากไปอย่างสงบ ความรู้สึกของมันดับวูบลง ต่อมาไม่นาน เบลลี่ก็กลับชาติมาเกิดอีกครั้ง เป็นเยอรมันเชฟเพิร์ดตัวเมีย ที่ชื่อว่าเอลลี่ เป็นหมา K9 ซึ่งมีเจ้านายใหม่ชื่อว่าคาร์ลอส แต่ไม่มีอีธานที่มันคิดถึง มันถูกฝึกให้ทำหน้าที่ค้นหาให้เจอและเปิดเผย ซึ่งมันก็ทำได้อย่างดี การันตีด้วยใบประกาศเกียรติคุณ เอลลี่รับรู้ได้ว่าเจ้านายของมันนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า เหงาเปล่าเปลี่ยว มันได้กลิ่นของคนอื่น ที่เคยอยู่ด้วยที่จากไปนานมากแล้ว นั่นก็คือภรรยาของเจ้านายมันนั่นเอง เอลลี่จึงรู้แล้วว่าชีวิตที่เดียวดายคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุด มันรู้ซึ้งถึงความคิดถึงใครบางคน เช่นเดียวกับที่มันคิดถึงอีธาน แล้ววันหนึ่ง เอลลี่ก็ได้ทำภารกิจคนร้ายลักพาตัวเด็ก หลังจากมันดมกลิ่นเสื้อผ้าเด็ก มันก็พาคาร์ลอสไปเจอกับคนร้ายกับเด็กที่อ่างเก็บน้ำ เมื่อเด็กตกลงไป มันก็กระโจนลงน้ำเข้าช่วยจนเด็กรอดชีวิตมาอย่างปลอดภัย จากนั้นมันก็เข้าเล่นงานคนร้ายที่กำลังจะยิงคาร์ลอสไว้ได้ แต่ตัวมันก็พลาดถูกยิง และในที่สุดมันก็ตายไปอีกครั้งในเวลาต่อมา เบลลี่ก็กลับมาเกิดเป็นคอกี้ เพศผู้ที่ชื่อทีโน่ มีเจ้าของคือมายา นักศึกษามหาลัยที่ไปไหนก็เอามันไปด้วยตลอด ซึ่งต่อมามายาก็ได้พบรักกับอัน นักศึกษาเหมือนกัน และนั่นก็ทำให้ทีโน่ได้พบรักกับร็อกซี่มาของอันด้วย จนกระทั่งมายากับอันได้แต่งงานกัน และมีลูก3คน ซึ่งทีโน่กับร็อกซี่ก็อยู่ร่วมกันกับพวกเขาอย่างมีความสุข แต่แล้ววันหนึ่ง พวกเขาก็พาร็อกซี่ไปหาหมอ เพราะโรคแก่ และร็อกซี่ก็ไม่กลับมาอีกเลย วันเวลาล่วงเลยไป ทีโน่ยังคงคิดถึงร็อกซี่เสมอ และในที่สุดทีโน่ก็ถึงเวลาต้องพักบ้างแล้วเหมือนกัน และนี่ก็เป็นหนึ่งในชีวิตที่ดีที่สุดของมัน แล้วเบลลี่ก็กลับมาเกิดอีกครั้ง เป็นพันธุ์ผสมเซนเบอร์นาร์ด ออสเตรเลียเชพเพิร์ด ที่ถูกหญิงสาวคนหนึ่งซื้อมาเลี้ยง มันมีชื่อว่าวัฟเฟิล แต่โชคร้ายที่สามีเธอให้เลี้ยงไว้นอกบ้านเท่านั้น มันไม่เคยได้ไปไหนเลย ไม่เคยได้เล่นด้วย ถูกล่ามไว้นอกบ้าน จนวันหนึ่ง ผู้เป็นสามีก็เอามันมาทิ้งไว้ข้างถนน และมันก็ไม่อยากกลับไปที่บ้านนั้นอีกแล้วเหมือนกัน มันจึงเดินไปเรื่อยๆ จนมาถึงสนามเด็กเล่น เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมันได้กลิ่นที่คุ้นเคย และจำได้ดีจากอดีตที่นานมาแล้ว จากนั้นมันก็เดินมาจนถึงทุ่งหญ้าที่คุ้นเคยอีก ไม่นานนัก กลิ่นที่ไม่มีวันลืมก็โชยมา รถไฟ มอส ต้นไม้ ม้า ขยะ มันรีบวิ่งไปข้างหน้าทันที เจอกับลา และมั่นใจว่าที่นี่ต้องเจอกับอีธานอย่างแน่นอน แล้วในที่สุดมันก็มองเห็นอีธานที่ตอนนี้อายุ 60 ปีแล้ว เขาอาศัยอยู่ที่ฟาร์มเก่าของตายาย เบลลี่รู้สึกดีใจมาก รีบวิ่งกระโจนไปหาอีธานทันที ขณะที่อีธานนั้นตกตะลึงกับการจู่โจมของมัน เพราะจำมันไม่ได้ มันยังคงเลียที่หน้าอีธานอย่างดีใจ มันเฝ้าตามหามาตั้งหลายชาติ ในที่สุดก็เจอในวันนี้ อีธานเอาอาหารมาให้มันกิน และคิดว่ามันเป็นหมาที่หลงมา จึงไล่ให้มันกลับบ้าน เบลลี่รู้ว่านี่คือบ้านของมัน จึงยังคงนอนรออยู่หน้าประตูจนถึงเช้า อีธานจึงพามันไปส่งที่สถานสงเคราะห์สัตว์ แต่เบลลี่อยากอยู่กับอีธานมากกว่า คืนนั้นอีธานครุ่นคิดอย่างหนัก ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจ เอาเบลลี่กลับมาที่บ้าน อาบน้ำจนตัวมันสะอาด และตั้งชื่อให้มันว่าบัดดี้ พร้อมทำป้ายห้อยคอที่มีชื่อว่าบัดดี้ และอีธานเป็นเจ้าของ คืนนั้นเบลลี่นอนอยู่กับอีธาน และรับรู้ได้ว่าอีธานยังคงมีความเศร้าที่ต้องนอนคนเดียว และครองตัวเป็นโสดมาอย่างยาวนาน มันจึงคิดหาวิธีช่วยอีธาน มันไปที่สนามเด็กเล่นอีกครั้ง เพื่อเจอกับผู้หญิงคนนั้นเมื่อวันก่อน และตามเธอไปที่บ้าน และที่นั่นเบลลี่ก็ได้พบกับฮันน่าซึ่งเป็นแม่ของผู้หญิงคนนั้นนั่นเอง มันคือกลิ่นที่เบลลี่คุ้นเคย และสงสัยแต่แรกแล้ว มันจึงเข้าไปหาเธอ เมื่อฮันน่าเห็นมันก็ดูที่ปลอกคอเพื่อจะตามหาเจ้าของ แต่ก็ต้องตกตะลึง เมื่อพบชื่อเจ้าของคืออีธาน ฮันน่าตัดสินใจพาบัดดี้มาส่งให้กับอีธาน เมื่อเจอกันฮันน่าก็เล่าให้ฟังว่าเธอสูญเสียสามีไป จึงกลับมาอยู่กับลูกสาวที่นี่ อีธานตัดสินใจขอโทษฮันน่ากับอดีตที่ผ่านมา ที่เคยบอกเลิกเธอให้ออกไปจากชีวิตเขา และเขายังคงเสียใจมาถึงทุกวันนี้ จึงขอเริ่มต้นใหม่กับเธออีกครั้ง ฮันน่ายินดีที่จะกลับมาใช้ชีวิตกับอีธานเช่นกัน และนั่นก็คือสิ่งที่เบลลี่ทำสำเร็จไปแล้ว และตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือให้อีธานรู้ว่ามันคือเบลลี่นั่นเอง มันจึงเริ่มจากการหมุนตัวแล้วงับหาง อีธานรู้ว่าสิ่งนี้เบลลี่เคยทำ แต่หมาตัวอื่นๆก็ทำได้เช่นกัน เบลลี่จึงคิดหาวิธีอื่น มันคาบลูกบอลจากห้องเก็บของออกมา เพื่อจะเล่นกับอีธาน เห่าตื้อจนอีธานยอม เล่นท่าเด็ดที่เคยเล่นกับเบลลี่มาก่อน มันกระโดดเทคตัวบนหลังอีธานไปคาบลูกบอลได้ จนอีธานรู้สึกแปลกใจมากๆ เขาจึงลองพูดคำว่าหมานายท่าน มันก็เห่าตอบทุกครั้งที่พูด แถมหมุนตัวงับหางโชว์อีก อีธานตกตะลึง เรียกชื่อมันว่าเบลลี่ มันเห่าตอบรับทันที และเดินเข้ามาเลียหน้าอีธานด้วยความดีใจ อีธานจึงมั่นใจว่ามันคือเบลลี่จริงๆ เขากอดมันด้วยความดีใจเช่นกัน ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์แบบนี้กับเขา จากนั้นอีธานก็เอาปลอกคอชื่อเบลลี่ที่ยังเก็บไว้มาใส่ให้กับมันอีกครั้ง ในที่สุดเบลลี่ที่กลับชาติมาเกิดอยู่หลายครั้งก็ได้เรียนรู้ว่าชีวิตคือความสนุกสนาน ช่วยเหลือผู้คน เลียคนที่รัก ไม่เสียใจกับอดีตหรืออนาคต และใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน นั่นแหละคือเป้าหมายของชีวิต แล้วหนังก็จบลงนะคะ นี่ก็เป็นหนังดราม่าผจญภัย ที่ดูแล้วสัมผัสได้หลากหลายอารมณ์ ทั้งความจงรักภักดี ความเศร้าโศก ปัญหาครอบครัวและการกลับชาติมาเกิด ที่ดูแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ